สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็อยู่ที่ ในป่าอีกแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็อยู่ในป่านะ
เฮ้ยตรงนี้วิวสวยว่ะ
เออมีครับอยู่
สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุคนครับผมวันนี้อยู่กับเต้ยรังสิมันนะครับผมกับนัตตี้ศรีอีสานครับผม
พี่น้องป้องไป นัตตี้สีอีสานเช่นเคยนะครับผม โดนๆพ่อกระเทือพี่น้อง
ผม นี่อยู่คาเฟ่นะครับผมอยู่ร้าน อะไรครับ
อย่างไรครับ
โอ้โห
สกิปเปอร์การ์เด้นนะครับผม
สกิปเปอร์นะครับผม
มันมีคำว่าการ์เด้นนำอ่านให้มันครบ
โอ้สวัสดีพี่น้องเลยนะครับผมคอมเมนต์ขึ้นบ่วะ
คือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม
ตามมานี่มาสั่นตามมาพี่น้องครับผมไม่ได้ตามมาจากนัตตี้นะครับผม ตอนนี้เปลี่ยนมุมนะครับเปลี่ยนมุมเมืองไทยไหม
สองหนุ่มสองมุมนะครับผม
อันนี้อยู่ พี่อาร์ตทักครับน้องเต้ยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่อาร์ตด้วยนะครับ เปลี่ยนมุมใหม่พี่น้องอันนี้อยู่ชั้น2นะครับผม ร้านสกิปเปอร์นะครับ แก้วปะ อาฮีอาฮีอาฮี
เต้นพร้อมบ่เนี่ย เปิดเพลงเต้นกันนะ
เหมือนเหงา
ใช่ไหมเหงาใช่ไหม
เปิดอันนั้นไหมอัน ไหนมันขึ้นนะเออชัดอยู่ได้อยู่ อยู่ไสนอสองหนุ่ม
อยู่ร้อยเอ็ดครับผม
อยู่ร้าน สกิปเปอร์นะครับอยู่101นะครับผม
เมื่อกี้ใครดูไลฟ์สดของนัตตี้มาดูของพี่เต้ยต่อนะครับผม
ชอบผู้ชายแบบเต้ยไม่เก๊กเป็นธรรมชาติดีน่ารัก <laughs> สิว่าไงวะไม่เก๊ก แต่ก็บางครั้งก็บ้านะครับผม เป็นซิปบ้าๆไปเลยไหม
เก๊กเกือบตายเธอบอกไม่ใช่สเปคว่าซ่าน
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ นัตตี้บอกว่าเก๊กเกือบตายเธอบอกไม่ใช่สเปคนะครับผม โอ้อยากชอบเลย ผมคมได้ว่ะ พี่อาร์ตส่งกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
ไป
ครับผม
หยังกันสองหนุ่มมากินคาเฟ่นะครับผม
คาเฟ่นะครับ
สิเบิดแล้วพี่น้อง <laughs>
จีเบิร์ดแล้ว ทายสองอันหลายจนจีเบิร์ด
อันมีอีกอันหนึ่งนี่ต้องสั่งใหม่เด้ <laughs> ต้องมีอีกอันหนึ่ง
จะพากันไปเที่ยวไหน มาร้านนั่งชิลเฉยๆนะครับพอดีจะมาส่งนัตตี้กลับบ้านนะครับผม
ก่อนกลับบ้านนะครับผม
คือแบบว่าทางผ่านกลับบ้านพอดีก็เลยพามานั่งเอาบรรยากาศจังหน่อย
ก็จะกลับไปรับคุณยายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมกลับด้วยที่อุดรนะครับผม
ครับผม
วันนี้นะครับ
นี่อะไร
เจอกันเรื่องไปแรงอุดรธานีพี่น้อง อุดรต้องดูเป็นไฟนะครับผมจิเผา
ไอเตมาละเอียดมาแสดงว่าลำอาสามารถ รู้จักไหมรู้จักครับรู้จักอาสามารถอยู่ด้วยพี่น้องอำเภอบ่ บู
อากาศแถวอีสานเริ่มหนาวแล้วมันก็เย็นเย็นแต่ยามมื้อเช้าพี่น้อง
เดินทางปลอดภัยนะครับน้องนัทวสันต์
นั่นดึกไม่มีนะบ่ ทำไมมีแต่คนยิงคำถามแบบนี้จังเลยครับผม
<laughs> จะเห็น เจ๊ว่าจังไดเนาะ ไม่มีใครลืมหรอกครับผม แต่สิเก็บไว้ในความทรงจำนะพี่น้อง
มันบ่เรื่องหรอกพี่น้องแค่
อะไรเนี่ย
เรา อีกแล้ว
โอ้ตาย
แห่ศพ
เอาแล้วเพลงนี้มันไม่ติดลิขสิทธิ์
บ่เพลงนี้บ่เป็นที่ เพลงทางเฮียนเส
<laughs> เดี๋ยวนะอันนี้อะไรนะ อ๋อน้องเต้ยไม่ได้ไปอ๋ออันไม่ได้ไปนะครับไปแต่พี่หนิงนะครับ
บ่ได้ไปนะเขาบ่จ้างนะ <laughs>
บอกว่าอันเขาไปแต่พี่หนิง
อ๋อไปรับเชิญซื่อ
ใช่ไปรับเชิญนะครับผมคือแบบว่า
งานแบบคนบ่หลายจั่งซี้นะ
แม่นครับ
งานในผับ
แต่ว่าวันที่31มีงานอยู่นะครับที่ อุบลราชธานีครับงานอันลอยกระทง
ตามไปเด้อพี่น้อง อำเภอเขมราฐ
ผู้ใดอยู่ ผู้ใดอะอยู่เขมราฐบ่
อันนี้เดชอุดม
เดชอุดมโอ้เว้าไปเรื่อยๆหมอนี่
เขมราฐอยู่ไส อยู่อุบลคือกันบ่
ไอ้
อยู่ทางอำนาจบ่
ใช่ประมาณอันนี้นะครับผม ห่วยเธอมีธรณีกรรแสงบัดนี้ <chuckles> อันเขาเจ้าแห่มาครับมันอยู่ใกล้ๆวัดนะครับผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม
เขาแห่ศพครับพี่น้อง
โอ้ย
บางทีบรรยากาศอาจสิ
<laughs>
ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องว่าซั่น บ่เห็นลง YouTube โดนแล้วว่าซั่น ช่วงนี้ยังอันนี้อยู่นะครับผมสิพยายามลงเด้อพี่น้องนะครับผม
เป็นงานแห่แน่ครับ แม่นครับผม
งานแห่ครับงานแห่
ไปแล้วครับผมตอนนี้
บรรยากาศพร้อมเพลง <laughs> บรรยากาศพร้อมเพลง
อย่าโศกอย่าเศร้าเด้อบัดนี้เด้อ
<laughs> โอ้โฮ
บ่อยากจะหัวดอกเดะแต่ว่า
บ่อยาก อันนี้นะครับผม
ให้เกียรติเขาหน่อย <laughs>
แต่ก็ให้เกียรติเขาหน่อยนะครับ เพลงมีลิขสิทธิ์บ่เพลงนี้
บ่มีนะครับผมน่าจะบ่มีดอก
ใช่เหรอ <chuckles> ร้านกาแฟเพลงธรณีกรรแสงอย่าปากพี่น้องอย่าปาก
เขาแห่ศพผ่านพอดี อยู่อั่นเส้นนั้นมันบ่หั้นมันเป็นถนนไปพี่น้อง
ครับผม
<chuckles>
<chuckles> กูก็ไปบ่เป็นคือกันเลย
ไลฟ์สดไอ้เต้ยแบบพีค้เลย
โอ <chuckles>
โคตรพีคเลยไลฟ์สดนี้ เขาสิผ่านเส้นนี้บ่ฮึ
เต้ยหน้าแดงแล้วน่าล่ะ หน้าแดงบ่พี่น้อง โอ้โฮทรงผม
แดดซื่อๆดอก
มันแดดซื่อๆ
ส่ำพ้อว่า อั่น เสียงเผลอจากบัวขาว ฮะ อิหยัง
<chuckles> อะไรครับเนี่ย สวัสดีจ้าน้องเต้ยมางานเหรอคะที่ไหนสู้ๆนะ
มื้อคืน มาเล่นครับ
มาเล่นครับ
มาพบพ้อกันครับ พบปะกัน
มีงานพรุ่งนี้นะครับผมงานอยู่ที่ อุบลราชธานีนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆครับน้องเต้ยน้องนัทขอบคุณครับ
ครับ สาธุ
รวยๆสมพรปากครับผมสา
สาธุ
ธุ เฮงๆเฮงๆ <chuckles> อะไรครับเนี่ย ไปเบิ่งบรรยากาศ
ไปดีเด้อ
<laughs> ฝนตกบ่ล่ะทางนั้น มีตกนิดหน่อยนะครับผมตกมื้อวานพี่น้อง ตกเบิดมื้อเลยมื้อวาน
อันนี้ก็เริ่มจะมืดครึ้มมาแล้วพี่น้อง นิดหนึ่ง
น้องเต้ยน้องนัทน่ารักเสมอด้วยครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
เต้ยไปลอยกระทงที่ไหน ก็น่าสิได้ลอยอยู่อุบลพี่น้องอยู่งานเลยนะครับผมอยู่
อยู่งาน ส่วนน้องนัตตี้สิไปลอยกับคุณยายนะครับผม
เดชอุดม <chuckles>
<laughs>
ลอยเดินเย็นได้ลอยนำคุณยายอยู่
อยากมีคนเคียงคู่
ควงแคนไปกินขนม
ควงแขนไปลอยกระทง
ข้าวทานยังครับน้องเต้ยน้องนัททานแล้วนะครับผม
อืม
นั่งชิลบ่พี่น้อง
ว่าสิบ่หัวก็ตกในหัวครับ บรรยากาศชิลๆวันนี้นะครับผมที่
เย็นดีนะครับผม
100ที่101นะครับผม101
น้องเต้ยหล่อมากๆว่าซั่นขอบคุณครับผมอย่าย้องหลายพี่น้องข้อยสิมื่นบันไดเด้อ
<laughs> สิลอยแล้วเดะนี่แม่นบ่
อืมหน้าใสมากๆครับน้องเต้ยใสอยู่บ่ครับไสยศาสตร์
<laughs> สีสัน
ฮะ
ข้อยมักคำนี้
หน้าใสจังเลยอะใช้อะไรมาไสยศาสตร์ครับ
เป็นคน หน้าใส
น้องเต้ยหล่อคักว่าซั่นขอบคุณครับ
นัดอยู่กับศิลป์อำเภออะไรอำเภอสมเด็จนะครับผม
แม่นอยู่อำเภอสมเด็จมีอยู่ติ
มีห้วยเม็ก
เออ <chuckles> ว่าห้วยเม็กสิแม่นอยู่
สมเด็จก็มี
สมเด็จมีแต่ตำบลอำเภอไอ้
มีอำเภอมี สมเด็จติดกับอั่น
บ่ รูปหล่อเสียงดีมารยาทงามเจริญสารูปหล่อเสียงดีมารยาทงามว่าซั่นจั่งใดวะ
ยโสเอ๊ย
<laughs> โอ๊ยอย่างชอบเลย
ครับผมขอบคุณมากมากครับ
บรรยากาศอีหลีเพลงมันได้โอ๊ยว่าซั่นตาย้านเด้อ
เพลงได้ <chuckles> ไปแล้วพี่น้อง
บ่ตาย้านดอกครับผมมาคาเฟก็จะประมาณนี้นะครับ
บ่าวเต้ยหล่อแท้น้อว่าซั้น
ที่รอขึ้นว่าซั่นเว้าถูกใจเดะส่งเลขบัญชีมา <chuckles>
<laughs>
ทักทายจาก
อยากมีแฟนแบบเต้ยต้องไปหาแถวไหนคะ
เนเธอร์แลนด์ จ้ะ ฮะ
อยากมีแฟนแบบเต้ยต้องไปหาแถวไหนคะ
ถนนคนเดินครับ
นำข้างทางก็มีพี่น้อง
<chuckles> ข้างทางก็มีพี่น้องแถวสะพานลอยหาเอาเด้อ <chuckles> รุ่งเรืองก้าวหน้าโด่งดังปังๆครับน้องเต้ยน้องนัท
คิดถึงจ้าเต้ยนัทว่าซั้น
คิดถึงนะครับผมคิดถึงแฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับ
คิดฮอดซุผู้ซุคนพี่น้อง
คนดนเด้อพี่น้องสิได้มาอำเภอสมเด็จอยู่ติดบัวขาวครับว่าซั่นแม่น
อืม
แต่ที่มึงบอกอะเมื่อกี้อยู่ห้วยเม็กมันไม่มีนะ
มี
มีเหรอ
ห้วย อำเภอห้วยเม็กกับอำเภอสมเด็จ
บ่
ไปสมเด็จน่ะบ้านป้า อำเภอห้วยเม็กน่ะบ้านยาย
คนดีอะไรคนดีมารยาทใครๆก็ฮักครับผม
ครับผม
พี่เต้ยน่ารักขอบคุณครับ
ร้องเพลงมักสาวคูให้ฟังแหน่ อดีตรักมักสาวคู
อ๋อเดี๋ยวค่อยฮ้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
<laughs> หล้าเขียวเอ
ช่วงนี้ เอ๋อ
ยเอ้า
ละเขียวก่อนเลยได้บ่ได้บ่
เอิ้นหาน้องเขียวนะพี่น้อง
และครูเอ๋ย <laughs> บ่แม่นเขียวเด้อโปรโมตร้านให้เขาเจ้า
อืม
อันนี้นะครับผมเป็นร้าน Skipper นะครับผม นี่เบิ่งไว้พี่น้อง Skipper นะครับผมอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับผม
แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลี กิน
อร่อยนะครับ
มันจะเป็นปลานิดหนึ่ง
มี แม่นธรรมชาติดีว่าง่ายๆก็เลาดีไซน์ร้านดีนะครับผม
อืม
อะไรนี่พี่หลงรักเต้ยว่าซั้นอย่าหลงนะเดี๋ยวออกไม่ได้นะครับ
<sighs>
<laughs> มึงอยู่ออสเตรเลียแต่ก่อนชอบเสียงคุณพ่อสาธิตก็เลยชอบว่าซั้นขอบคุณครับผม เบิ่งพ่อกับลูกจั่งซี้ล่ะพ่อเป็นจั่งใดลูกก็สิเป็นจั่งซี้
ในวงแพรวพราวเต้ยน่ารักที่สุดแล้วว่าซั้น
ฮะแม่นแหล้วผู้ชายผู้เดียวเนาะ <laughs> อ๋อมีพี่หนิงด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
ไอ้หนิง ไอ้หนิงอยู่
อ๋อมีพี่หนิงด้วยนะครับ
แต่ว่าเจ้าก็ เออ
หือเต้ยเมื่อไหร่จะรำคือคุณพ่อว่าซั้นโอ้พี่น้อง ผมอยากรำคือเลาเดะ
จักหน่อย
ผมเฮ็ดบ่ได้
จักหน่อยเลาก็ลำเรื่องแล้วไอ้เต้ยนี่
อยากรำคือเลาครับ แต่ว่ามันแบบว่า โอ้เลาก็ระดับตำนานพู้นเนาะ
ลำเรื่องต่อกลอน ทำนองขอนแก่นให้ฟังจักบาทแหน่นะ
หือจั่งใดวะโอ๊ยล่ะน้อ <laughs> ผมสิแบบว่าสไตล์จั่งใดล่ะสิไปร้องแบบหมอลำโจ๊ะๆเลยก็บ่ได้แบบ ผมร้องแบบสไตล์สตริงนำนะพี่น้องแบบว่า เอาแบบร้องให้มันได้ทุกแนวจั่งซี้นะ
ถามนัตตี้เป็นหยังคือบ่ค่อยลงคลิป
หือ
ถ้าถามผมก็ส่ำถามอ้ายเต้ยล่ะครับผม
ครับผม
<laughs> พอปานกันครับผม
<laughs> พอปานกัน
<laughs>
โอ๊ยเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปนะครับผมเดี๋ยวไปไสก็สิถ่ายเด้อพี่น้องบัดนี้
จะตั้งใจเฮ็ดคลิปแหล้วพี่น้องเพื่อ
ครับผม
นะครับผม
<laughs>
เดี๋ยวโดนด่านะครับผม แฟนคลับด่า
ครับผมบ่แฟนคลับล่ะแม่นี่ล่ะแม่ผมนี่ล่ะด่าแล้วตอนนี้
แม่ผมก็จะด่า
แม่ก็บอกว่าอยากให้สร้างรายได้นะครับแบบว่า
อืม
บ่แม่นว่าอันนี้เนาะส่ำกูด่าเจ้าของตั่วนี้ เศร้าๆโอ๊ย
แม่
อ๋อถ่ายทอดสดก็ได้ถ้าตั้งใจว่าซั้นนะครับผมแต่ว่าก็อยากเฮ็ดคลิปนำพี่น้องนะครับผมแต่ว่าหาโอกาสดีๆก่อนนะครับผม
กลับไปผมก็จะถ่ายทอดสดให้ดูนะครับผม
ใช่ค่ะเต้ยหายไปนานมากเกือบจะลืมแล้วว่าซั้นโอ๊ยอย่าเพิ่งลืมกันเด้อพี่น้องนะครับผม
ติดตามกันไว้พี่น้อง ติดตามกันไว้
ติดไว้ติดไว้คืออั่นตังเมนั่น <chuckles>
มีอะไรน่ารัก ๆ ให้ดูนะครับผม
ฟังพ่อสาธิตทุกวันอยู่บัวขาวว่าซั้นขอบคุณครับผมเดี๋ยวว่ามื้อนี้ก็ว่าสิกลับบ้านไปหาเลาอยู่แต่ว่าเลาอยู่บ้านบ่เดี๋ยวก็เก่งค่อยๆรำค่อยร้องเก่งครับผม แต่ว่าถ้าสิให้แบบรำคือเลานี่โอ้ยากพี่น้อง
อืม
พ่อก็พ่อเนาะพ่อสิให้คือพ่อนี่มันยากแรงเดะ
พ่อกับลูกก็บ่คือกันเดะ
แม่นครับแต่ว่าถามว่าอยากรำได้คือเลาบ่ก็อยากรำล่ะแต่ว่ามันหั้ก
เออ มันก็บ่ได้แม่นบ่
มันจั่งใดล่ะ คนละคนเนาะ
นัตตี้ผู้สาวไปไส
ไม่ลงคลิปรายได้ยังได้รับอยู่ติ
จ้า คิ
ได้ครับผมยังได้อยู่นะครับ
ดฮอดอยู่เด้อว่าซั้น
แต่ว่าถ้าไม่ถึง100เหรียญมันยังไม่ได้ Hi Hi
Hey
Hey
Hello
Hello my friend เออ
My name is
<laughs> อะไรครับเนี่ย
อ่า อ่า
อา
<laughs> I
อ ยอย เขาสิว่ากูบ้าเดะ
มีคนเบิ่งเราบ่
เต้ยเป็นคนตลก แม่นครับ เดี๋ยวปีหน้าว่าสิเล่นตลกกับพี่น้องครับ
กันเขียนคิ้ว
ผมเว้าเล่นเด้อ
เขียนคิ้วอันใหญ่ใหญ่จั่งซี้นะ ทาปากนำพี้
ผมเว้าเล่นเด้อพี่น้อง อย่าซ่าผมเด้ <laughs> แค่นี้ก็เก่งแล้วค่ะเด็กหนุ่มทำได้แค่นี้ก็เก่งมากว่าซั่นขอบคุณครับผม แต่ว่าก็อยากให้เฮ็ดออกมาให้เต็มที่พี่น้องแบบว่า
อืม
สร้างผลงานเรื่อยๆนะครับผม เต้ยเคยมาแสดงที่วัดโพแจ้ เคยครับ เคย อยู่สมุทรสาครนั่น อันที่ว่าคนหลายๆนั่นผมเคยไปอยู่
วัดโพธิ์เจ้สมุทรสาคร
ไอ้ที่วัดที่มีอันนั้นน่ะ ที่เขาเตะตะกร้อด้วยใช่ไหมวันนั้นผมจำได้นะครับ
อืม
วัดโพแจ้ แต่ว่าปีนี้ผมรู้สึกว่าสิได้เข้ากรุงเทพบ่นะ <laughs> รู้สึกว่ายังแบบว่า <laughs> แต่ก็รอติดตามนะครับผม
อยาก อยากให้เต้ยทำคลิปร้องเพลงเล่นกีตาร์ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวจัดให้นะครับผม ปีหน้าเล่นตลกกับ <laughs> โอ๊ย อย่าว่าให้เล่นกับไอ้ผึ้งเถาะ
กัดกันดีดี
เห็นหน้ากันก็บ่แต่เห็นหน้ากันซื่อๆก็ยังอันนี้ล่ะ <laughs> บักเต้ยมึงไปไสโอ้มาฝากงานด้วยนะครับผม ฝากงานพรุ่งนี้ด้วยนะครับ วันที่31นะครับผม
ครับผม
อยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นวันลอยกระทงพี่น้องนะครับผม
อำเภอเดช
ครับผม
ครับ
ก็สิได้ไปลอยกระทงอยู่หั่นล่ะผู้ใดอยู่เดชก็มาเด้อลอยนำผมก็ได้นะครับผม ขาดคนลอยกระทงอยู่นะคะ
<laughs>
<laughs> อากาศเย็นเปล่าครับน้องเต้ยเย็นสบายครับผมมันแบบว่าเป็นธรรมชาตินะครับผม มันสร้างด้วยธรรมชาติเลยเดี๋ยว นี่เด้อมาให้เบิ่งข้างล่างเป็นคนนะครับ <laughs> เขาถ่ายรูปกันอยู่นะครับ ข้างในจะเป็นร้านนะแต่ว่ายังไม่ได้ลงไป เดี๋ยวเกรงใจเขาเจ้านะไม่อยาก
อันนี้อยู่ข้างเทิงนะครับผม
อยู่ข้างเทิงนะครับ อยู่ชั้น2เด้อพี่น้องนะครับผม
มันมีขึ้นอีกชั้นหนึ่งพี่น้องปีนต้นไม้ขึ้นไป
นะขึ้นไปหยังขึ้นไปหาเพื่อนบ่
เออ งูเขียว
<laughs> น้องงู
หล่นเปลลงมานี่เด้อล่ะ
ลนเปลงนี่ห้าแตกแล้วนะ
แล่นนะครับ
โอเคนะครับผม ผู้ใดอยากมานะครับผมอยู่ร้านสกิปเปอร์นะครับ อยู่อำเภอเฮ้ยอยู่ใจกลางร้อยเอ็ดใช่ไหมน่าจะอยู่ตัวเมืองเลยนะครับผม
อยู่ร้อยเอ็ด ค้นหา GPS มาก็ได้พี่น้องมันมีใน
ครับผม
Google อยู่เดะล่ะ
How are you yesterday <laughs> ผมปึกเด้อพี่น้อง อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกดอกอ่านได้อยู่แต่ว่าแปลบ่ได้ สาว อุบล งามอยู่
I don't know speak English.
I am ปิ๊กปิ๊กไม่เป็น อะไรเนี่ยจะ200แล้วว่าซั่น ข <chuckles> อบคุณครับผมสาวอุบลงามอยู่หาคู่ลอยหน้างานโลดโอ้ก็หาง่ายปานนั้นก็บ่เอาแหล้ว
แม่นบ่พี่น้องชาวอุบล
ถ้าหาง่ายปานนั้นก็ดีแหล้วพี่น้องครับ
เต้ยมี Facebook ไหมคะมี
มีครับผม
ชื่อรังสิมันต์นะครับผม มา
รังสิมันต์ชัยทองศรีนะครับผม Facebook ครับผม
พิมพ์ชื่ออั่นนี่พิมพ์ชื่ออิหยังก่อนล่ะ
เปิดเข้าไปโลด
YouTube เข้าไปครับน่าจะเห็นเลย
YouTube ก็ได้
ชื่อเดียวกัน
น้องเต้ยร้องเพลงสตริงเพราะสุดๆครับว่าซั่นเสียงดีขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับผมที่ยังชอบนะครับผม พยายามร้องให้ได้ซุเพลง ไอ้หยังเขาเอิ้นไอ้ ทุกสไตล์นะครับผมผมร้องได้เบิดเลยเด้อพี่น้องผมบ่ร้องแต่อันลูกทุ่งอันนั้นล่ะไอ้เพลงสากลน่ะ ติดตามพี่เต้ยตลอดเลยค่ะขอบคุณครับนะขอบคุณครับผม อาฮิอาฮิ
สาววาริน วันนี้
น้องเต้ยต้องไลฟ์บ่อยๆครับครับผมบางทีก็ถ้าไม่ได้ไลฟ์ใน YouTube ก็จะไลฟ์ Facebook นะครับผม
แล้วก็ดูดมาลงเลยนะครับ
ส่วนหลายก็ไลฟ์แม่น ไลฟ์ Facebook เล่นธรรมดาอยู่พี่น้อง
อืม
เมื่อไหร่นัตตี้จะทำคลิปกับแฟนอีกตำบักหุ่งเนี่ยจ้ะ ตอนนี้นัตตี้ไม่มีแฟนนะครับ
<laughs>
<laughs> ตำกับไผล่ะพี่น้องตำผู้เดียวโปกๆนี่บ่
เดี๋ยวจะทำคลิปตำบักหุ่งกับพี่เต้ยนะครับผมไม่มีแฟนนะครับผม
มึงก็เอาพัดลมมาตั้งติล่ะตั้งทางข้างจั่งซี้
กับแฟนนะเออตัวเองกินไหม
หลอนแล้วพี่น้องมันหลอนแล้ว
<laughs>
น้องเต้ยเสียงคล้ายกันอยู่ครับกับพ่อว่าซั่น ครับผมก็เสียงคล้ายอยู่แต่ให้รำสู้เลาบ่ได้ดอก
อ้าวโสดเหรอพะนะ
อ้าวโสดเหรอ อ้าวโสดสิ
โสดครับ
อ้าวพัดลม <laughs> เห็นพัดลมไหมล่ะ นี่พัดลม <laughs> เป็นกำลังใจให้น้องเต้ยทุกเรื่องนะครับขอบคุณนะครับผมไปแล้วเด้อพี่น้องนะครับผมขอบคุณที่ยังติดตามอยู่นะครับผมเดี๋ยวสิแบบว่า เฮ็ดคลิปออกมาให้เรื่อยๆเด้อพี่น้อง บ่เว้าดีกว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งดีกว่า
<chuckles>
รู้สึกว่าเว้าดู๋ล่ะแต่บ่เฮ็ดจักเทื่อ
ครับผม เว้าแล้วบ่เฮ็ดปฏิว่าครับผม
<chuckles> เออ พ่อสาธิตมาตรฐานเสมอครับแม่นครับผม โอเคนะครับผมไปแล้วเด้อพี่น้องนะครับขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามนะครับผม
กดไลค์กดแชร์นะครับผม
กับช่อง เต้ยรังสิมันต์แล้วก็
นัตตี้ศรีอีสานนะครับผม
ครับผมยังคือเก่าเด้อพี่น้องครับผม <chuckles>
คือเก่าแหล้วพี่น้อง คนผู้เก่านะครับผมบ่เปลี่ยนแปลง
โอเคนะ คนผู้เก่า
เปลี่ยนแต่ยาสีฟันครับ
ครับผม ฮะ อะไร
<laughs> บ่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแต่ยาสีฟัน
โอ้ โอเคนะครับผมไปแล้วนะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
ครับผมบ๊ายบาย